สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน จะไปสวนอีกจ้านะ จะเอากล้ามะเขือไปสวนอีก เพราะว่ามันเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวจอยจะให้ดูนะ จอยจะให้พี่แอนดี้ไปส่งจอยที่สวน แล้วจอยจะเอาไปลงใส่กระถางไว้เลยจ้ะ มันโตแล้วเพื่อนๆ โตจนออกดอกแล้วเนี่ย เด็ดดอกทิ้งไม่หวาดไม่ไหวแล้ว เนี่ย ดอกเขาอะมันยังมีอีกนะนู่นน่ะ แล้วอยู่ข้างบนบ้านอีกจ้ะพี่แอนดี้ก็เอาไปกลับรถข้างหลังนู่นจ้ะ จอยก็จะเปิดรั้วเอาไว้นางไปกลับที่หลังมั้งเนี่ย นางจะขนของลงก่อน นางจะขนของลงก่อนจ้ะ ก็ให้เอามาส่งทุกวันนั่นแหละเพื่อนๆกล้าผักอ่ะ สวัสดีครับ
Swandy cap thumbs away.
โอ้โห คนสวยอีก โอ้น่ะแต่แน่ด้วย
Uh,
เอ
ta-da!
อ งาม เอาต้นกล้วยกลับจ้ะ นั่น เอาจะไปไว้ที่บ้าน หนักมาก หนักไหมแอนดี้ Heavy โอ้โห ขอบคุณครับ You need to open that. Thank you.
Crush it.
อืม
Ill squash.
เอาออก เออ อย่างนั้นน่ะ จ้า แอนดี้
Bye bye.
Bye, see you two and a half hour.
You sure?
Yes, two and a half hour. See ya.
Bye bye.
Bye bye. กามะเขือ
Bye bye.
ก็จะเอามาอีกจ้ะเนี่ยหมดละ ในบ้านจอยเอามาหมดแล้วนะกามะเขือ จะเหลือก็กะเพราแมงลัก แล้วก็แตงกวา แล้วก็แฟงไต้หวัน แล้วก็พวกไอ้นี่จ้ะมะระมันไปละ เมื่อคืนอากาศติดลบนะเพื่อนๆ จะบอกไว้ก่อน ดูสิเป็นยังไง เหี่ยวไหมมันก็เหี่ยวจ้ะ ธรรมดานะเดี๋ยวมันก็ต้องทำใจได้ มันก็ต้องทำใจได้ เดี๋ยวมันก็ปรับสภาพได้ นี่ ปรับสภาพเหมือนพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย อันนี้ใบแข็งแรงมาก ถ้าอยู่ในบ้านนะต้นเขาจะอ่อนแอนะเพื่อนๆนะใบใหญ่จริง ใบใหญ่จริง ต้นสูงจริงแต่ว่าลำต้นกับใบเขาอ่อนแอจ้ะนะเบาบางอ่อนแอ นี่จ้ะ ที่จอยเอามาลงเมื่อวานนะเพื่อนๆนะ มันก็จะเหี่ยวอย่างนี้เลยจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนอากาศติดลบเนาะ ใครก็อย่าเพิ่งมาทำตามจอยเด้อเด้อจ้ะเด้อ ถ้าแบบว่าเสียดายต้นกล้าก็เอาไว้ให้ถึงสิ้นเดือนก่อน จอยเอามาลงเลยเพื่อนๆ รอดก็รอดไม่รอดก็บ่อยมัน อันนี้เดี๋ยวจอยจะเอา ไอ้นี่ผักชีจ้ะออกข้างนอก เอากระถางผักชีรากออกไปข้างนอกจ้ะเพราะฝั่งนี้จอยจะเอาวางไอ้ กล้ามะเขือจ้ะนะ เนี่ยจ้ะ อากาศเอาแน่นอนไม่ได้ที่อังกฤษเพื่อนๆดีไม่ดีอ่ะมีหิมะหลงมาอีก ในนั้นก็ เมื่อวานนี้แหละจ้ะจอยก็มาเปิดให้แดดเขาส่องหน่อย ต้นกล้าในบ้านนะจอยจะบอกอย่างหนึ่งถ้าเราออกจากบ้านนะเขาปรับสภาพกับอากาศไม่ทันอ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วนี่อันนี้ที่ว่าจอยเอามาทิ้งไว้ตั้งประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะต้นกล้าเขาจะไม่เหี่ยวนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาปรับสภาพกับอากาศได้แต่ว่าต้นเขาจะแกนจ้ะแล้วก็ต้นเล็กนะแต่อันเนี้ย ต้นใหญ่จริงจ้ะแต่ว่าต้นกล้าเขาไม่แข็งแรง ร่วงอากาศติดลบไม่ติดลบดูได้จ้ะเป็นน้ำแข็งเนี่ยจ้ะ เนี่ย นะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยจ้ะ แต่จอยก็ใจร้อนเอาผักมาลงเพื่อนๆ เพราะว่าจอยจะไม่มีเวลาไงทำงาน คือรอดก็รอดจะไม่รอดก็ ซื้อเขากินเอา ปลูกอย่างอื่น เดี๋ยวจอยจะเอากระถาง ผักชีออกจ้ะ เพาะ เพาะแล้วตอนนี้ปลูกแล้วจ้ะ นี่ก็ยังมาเพาะเพาะอีกจอยก็โอ๊ย <coughs> ใส่ปุ๋ยลงไปจ้ะ จอยจะรดน้ำเขาอย่างนี้ก่อนเพื่อนๆเพราะว่าไม่อยากให้หน้าดินมัน มันชุ่มเกินไปเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีไง แล้วในเนี้ยมันก็แฉะอยู่แล้วเนี่ย ไปรดน้ำใส่อีกทีนี้ซวยเลย รากเน่า จอยลืมเอาเปลือกไข่มาจ้ะวันนี้เปลือกไข่หมดละที่ว่าจอยได้ ได้ไอ้นี่ไว้อะตำตำเอาไว้อะจ้ะ กดให้แน่นๆหน่อย เดี๋ยวตัวโรยสลุกเดี๋ยวรดน้ำเสร็จไม่ได้รดน้ำมันเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็หนึ่งกระถาง จอยก็ทำของจอยอย่างนี้แหละ วิธีการอาจจะปลูกไม่เหมือนคนอื่นนะ ส่วนใหญ่อะจะมะเขือตอแหลเยอะจ้ะเนี่ย ถึงว่าอากาศเขา ไม่หนาวหรือ อากาศร้อนมากกับเพื่อนๆจอยก็ไม่สามารถที่จะ ตอนนี้นะยังไม่สามารถที่จะเปิดผ้าคลุมไว้ได้ทั้งวันทั้งคืนนะเพื่อนๆเพราะว่า มันต้นมันต้นกล้าไม่แข็งแรงไง มันไม่แข็งแรงหมายถึงมันยังปรับสภาพไม่ได้อะจ้ะจอยก็ต้อง ไอ้นี่ ต้องแบบว่า ผ้าคลุมไว้ก่อน อ่ะ ประมาณนี้จ้ะ ถ้าใครปลูกอยู่ในบ้านไอ้ กรีนเฮาส์ตั้งแต่เริ่มต้นเพาะตั้งแต่เริ่มต้นเขาสภาพไอ้ต้นกล้าเขาก็จะแข็งแรงจ้ะแต่ของจอยไม่แข็งแรง เดี๋ยวจอยขอตัวทำก่อนเพื่อนๆนี่จ้ะเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวจอยก็จะคลุมพลาสติกเขาไว้จ้ะนะไม่ใช่คลุมพลาสติกคลุมผ้าขาวๆไว้เพราะว่ากล้ามะเขือมันถูกแดด ยังไม่ได้เพื่อนๆถูกปุ๊บมันก็เหี่ยวอย่างนั้นเลยเห็นไหม เราต้องคุมเขาจ้ะ คุมสองรอบนะเพื่อนๆนะ สองชั้นนั่นแหละสองรอบก็หมายถึงสองชั้นนะจ๊ะ สองชั้นสองทบอ่ะ จอยก็ได้คลุมผ้าเอาไว้ก่อนจ้ะนะ ถึงแดดจะอ่อนก็ต้องคลุมเอาไว้จ้ะ ให้มันผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่อยเอาออกจ้ะ เพราะว่าให้เขาโดนแค่ความอุ่นข้างในพอ จอยก็ได้ย้ายผักชีออกมาไว้ข้างนอกแล้วจ้ะนะ ผักเสี้ยนฝรั่งจอยก็กำลังงอกเต็มเลยจ้ะนะ อันนั้นคือก้าผักเสี้ยนฝรั่งจอยเอาต้นเข้ามาปลูกทีนี้เม็ดมันร่วงนะเพื่อนๆ ก็ขึ้นเต็มจ้ะ ดีจะขึ้นอย่างนี้แหละดีแล้วแหละ เพราะว่าไม่ต้องไปเดินเก็บตามข้างทาง เพราะว่าหมามันฉี่ใส่คนฉี่ใส่อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ จอยได้คลุมผ้าไว้ละ เปิดไม่ให้เปิดอากาศให้มันถ่ายเทนะ เพราะว่ามันเป็นกล้าที่ว่าจะไม่เคยเจอลมเจอความร้อนกับอากาศข้างนอกไง ก็เลยต้องอนุบาลเขาไว้อย่างนี้ก่อนจ้ะ มันก็ต้องมีกล้าที่แบบไม่แข็งแรงตายมั่งอะเพื่อนๆ แต่ทำไงได้ก็มันเหลือเท่าไหร่ก็ได้กินแค่นั้นจะไม่เหลือก็ไม่ได้กินนะพูดง่ายๆเลยจอยอะอันนี้ก็คุมเอาไว้เหมือนกันจ้ะ ให้ดูแล้วดูอีกเนาะ คนชอบปลูกก็จะให้ดูแล้วดูอีกอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยคะน้าล็อกนี้อย่างที่จอยบอกนั่นแหละจ้ะ จอยจะเอาไอ้นี่มาลง เอามะระมาลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเอาแตงมาลงจ้ะ ให้มันคละกันกับไอ้คะน้านี่แหละ จอยไม่ได้ปลูกเป็นแผงผังให้สวยงามนะ จอยปลูกตามใจจอยอะจ้ะ จอยก็จะปลูกตามแผงผังที่จอยแบบปลูกมั่วๆของจอยนี่แหละจ้ะเพื่อนๆโทษทีนะ ไอ้นี่ จอยย้อมสีผมเพื่อนๆ เมื่อเช้าก่อนมาสวน โอ้ติดเป็นคราบยังกับ ยังกับปานดำอะจ้ะนะต้องเอาไอ้นี่จอยไปเอาฟาวเมชั่นมาทาทาตรงเนี้ยนะไม่ให้มันเห็นไง ไม่เลยไม่กล้าออกไปไหนเลย จะออกไปเดินข้างนอกก็ไม่กล้าเพื่อนๆมันเป็นมันทุเรศเกินครับ มันดูน่าเกลียดมากครับอ่าจ้ะจอยเนาะก็เอามาลงแล้วจ้ะ อยู่ในบ้านก็เหลือไม่เยอะละโอ้ยกระจกมันเอากระจกมาทำไมก็ไม่รู้หน้าต่างอ่ะจะมาส่องสะท้อนใส่หัวล้านจอยใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู มันถูกแดดมันก็สะท้อนมาทางหน้าจอยนี่แหละ หาเรื่องทำไปทั่วเนี่ยสตรอเบอรี่จอยก็เริ่มออกดอกจ้ะ เริ่มออกติดดอก ไอ้ฝั่งตรงนู้นน่ะจอยพรวนดินแล้วใส่ปุ๋ยเมื่อวานก็เริ่มที่ว่าเป็นตะข่ายคลุมสีเขียวๆอ่ะ อันนั้นก็เริ่มติดติดดอกแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้ฝนตกลูกลูกเห็บลงเพื่อนๆเนี่ยต้นหอมจอยจอยมาไว้ข้างนอกละนะนี่เอาไว้ข้างนอก ปลูกเอาไว้กินกินต้นมันจะไม่ได้ปลูกกินหัวนะนี่ ต้นหอม สะระแหน่ก็งามเอางามเอาให้ดูแล้วดูอีกดูในนี้นี่พริกจอยก็เอาลงกระถางแล้วจ้ะจอยก็ใส่โอ้โหกระกระถางนึงอัดอัดกันเลยสามกระถางสามต้นต่อกระถางกระถางใหญ่ไงเพื่อนๆเนี่ย ให้มันอัดอัดกันนะดิกระถางมันไม่พอดินมันไม่พอจอยก็ใส่อย่างนี้แหละ อันนี้ก็ต้นมะเขือจ้ะก็เหี่ยวเฉาถูกแดดแล้วเหี่ยวมาก ปล่อยมัน อันนี้ก็กำลัง กำลังงาม นี่ ขึ้นช่าย ผักชีจ้ะ เหี่ยว ไอ้ต้นที่เอาออกมาไว้นานๆไม่เหี่ยวนะต้นที่แบบ ไอ้นี่อันนี้มันง่ายท้องอีกอะ วางอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นน่ะมันจะไม่เหี่ยวเพราะว่ามันเคยอยู่ต้นหิมะร่วงต้นน้ำแข็งไงอันนั้นเหี่ยวคอตก กันไปเที่ยวเลย นี่ผักสลัดอันนี้ก็เก็บไปกินได้แล้วจ้ะนี่ ผักกาดหอม เก็บไปกินได้แล้วแหละ แต่จอยยังไม่อยากจะกินไง เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ นี่จ้ะอาจ้ะจอยก็ยังไม่อยากกินก็ยังไม่เก็บไปนะเพื่อนๆนะ เชอร์รี่จอยก็โอ้โหกำลังติด กำลังติดดอกจ้ะกำลังติดดอกทั้งนั้นเนี่ย ดอกเขาจ้ะเนี่ย จอย คลุมตะข่ายไว้อย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะพอดอกเขา ออกแล้วเป็นลูกจอยก็จะเอาตะข่ายมารวบทีเดียวเพราะว่าตอนนี้มันมันยังรวบไม่ได้เพราะว่าต้องรอให้ผึ้งมาผสมเกสรดอกเขาก่อนถ้าเขาติดลูกปุ๊บจอยถึงจะรวบไอ้ผ้าพลาสติกนี่มัด ติดกับต้นเลยเพราะว่า ถ้าเราไปมัดติดกับต้นเลยตอนเนี้ย ผึ้งมันมาผสมเกสรดอก ดอกเชอดอกเชอรี่ไม่ได้เพื่อนๆพอผสมไม่ได้มันก็จะไม่ติดลูกจ้ะ เราต้องรอให้เขา ไอ้นี่ก่อนติดลูกก่อนนี่ อันเนี้ยคือดอกเขาทั้งนั้นจ้ะนะ นี่ดอกเชอรี่ ใบ ใบเขาก็เริ่มแตกแล้วเนี่ย แล้วจ้ะนักจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย